ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะเปลี่ยน downlight ครับ downlight ที่เป็นดวงดวงนะครับ ที่เป็นหลอดเหมือนแกนหมุนนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED ครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ผมซื้อ downlight ยี่ห้อ Panasonic เราต้องวัดตรงนี้ครับ ของผมเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด เซน ก็คือรูรูของฝ้าของเรา ถ้า downlight ดวงเดิมใช้ สิบเอ็ด เซน เราซื้อ สิบเอ็ด เซน ใช้ สิบสอง เซน เราซื้อ สิบสอง เซน ใช้ สิบห้า เซน เราซื้อ สิบห้า เซน คือมันจะมีขนาดพอดีเลยครับ ผมเลือกซื้อของ Panasonic เลือกเป็นสี Cool Daylight ก็คือมันจะออกเป็นสีขาวเลยครับ วิธีการนะครับ เราก็ต้องถอด downlight เก่าออกครับ นี่ครับผมถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง downlight แต่ละดวงเนี่ยจะมีกระบวนการการถอดแตกต่างกันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมทำวิธีถอดให้ดูครับ ลักษณะไฟ downlight แบบเดิมครับ จะเป็นแบบนี้แกนหมุน เราก็หมุนตัวหลอดออกมาครับ แล้วเราก็เอาตัวฝาเนี่ยออกมาได้เลย ทีนี้เราต้องใช้คีมดึงแกนล็อกเนี่ยครับ สองอันนี้ดึงออกมาได้เลยครับ ดึงสามมุม ใช้คีมดึงครับ ขออนุญาตนะครับ ผมดึงเนี่ยครับ นะครับ เราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ พอดีผมมือเดียว นี่ครับ เราดึงออกมาได้เลย มันจะเป็นเหมือนเหล็กยึดล็อกตัว downlight เนี่ยครับ เราดึงออกมาทั้งสามอันเลยครับ เมื่อเราดึงออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัว downlight ครับ ก็จะหลุดออกมาครับ แล้วก็จะมีตัวเชื่อมระหว่างสายไฟดังนี้ครับ เราก็ขันน็อตออกครับ ให้เหลือสายไฟระหว่างฝ้าครับ เพื่อเชื่อมกับสายไฟของ downlight ครับ ก็จะง่ายใช้สีที่เป็นสีสอดคล้องกันครับ ที่เป็น neutral กับ ground ครับนี่คือขนาดของฝ้าครับที่ผมบอกว่า สิบเอ็ด เซนนะครับ ตัวโครงการเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีสายมาให้ เราก็จะต้องมาเชื่อมกับตัว connector ตรงนี้ครับ สีน้ำเงินคู่กับสีน้ำเงิน สีดำคู่กับสีดำ หรือน้ำตาลคู่กับน้ำตาล แล้วแต่โครงการจะเลือกสีอะไรนะครับ วิธีการต่อเราก็เลือกง่ายๆ โดยการใช้สี แล้วเราก็นำตัว downlight เนี่ยครับ ติดขึ้นไปได้เลย โดยงัดจากแกนตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เราก็เลือกงัดจากแกนตรงนี้แล้วก็เกี่ยวครับ เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา พอดีผมมือเดียวนะครับ พอเราเกี่ยวใส่เสร็จนะครับ เราก็ดันตัวหลอดดาวไลท์เนี่ยขึ้นไปครับ เนี่ยครับ เราจะใช้แกนตัวนี้เกี่ยวครับ มันก็จะคอยยึดบนฝ้าให้กับเราครับ ครับ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ กับการ ใส่ตัว LED ของยี่ห้อนี้นะครับ Panasonic เนี่ยกลับไปสู่ไฟดาวไลท์ในลักษณะแบบเดิมที่เป็นแบบแกนหมุนครับ ข้อดีของไฟดาวไลท์แบบนี้ก็คือว่ามันกันพวกสัตว์ต่างๆที่มันจะเลื้อยมาหรือมันจะมาตาม ช่องของตัวดาวไลท์ที่เป็นแบบหัวหมุนครับ มันจะทำให้ บ้านนั้นเนี่ยบางทีอาจจะมีจิ้งจกมีตัวอะไรเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาง่ายครับ แต่ถ้าเป็นดาวไลท์ในลักษณะนี้มันจะพอดีกับตัวฝ้าแล้วก็สามารถแบบว่าปิดช่องว่างต่างๆที่มันเกิดขึ้นใน การติดตั้งของฝ้ากับตัวดาวไลท์ครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เนี่ยครับ ไฟสีขาว จากเดิมลักษณะไฟเขาจะเป็นสีแบบนั้นครับ นี่เป็นไฟสีขาวครับ